สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสวัสดียามมื้อเช้าเด้อจ้าพี่น้องค่ะพ้อกันอีกแล้วจ้าพี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อสบายจักหน่อยค่ะพี่น้องบ่ได้ไปทำงานเด้อมื้อนี้ หัวกะฟูๆจักหน่อยจ้ะพี่น้อง เป็นจั่งใดน้อพี่น้องผู้เพิ่นเอฟมาหลายๆเนาะจ้ะพี่น้อง เรื่องนี้ก็สอนหลายๆคนเนาะว่าการเอฟก็เอฟให้มีสตินะจ๊ะพี่น้อง ของฟรีไม่มีในโลกนะคะ คือจั่งอั่นบ่ว่าตั้งแต่อั่นต่อๆดอกจ้ะพี่น้องค่ะขนาดว่าเราไปซื้อของนำห้างจั่งซี้ จั่งเราไปซื้อของนำห้างนำร้านจั่งซี้เพิ่นก็สิมีโปรโมชันเนาะ ซื้อสองแถมหนึ่ง เขาก็สิเฉลี่ยแล้วว่า ลด 30% จั่งซี้ลด 20% ลด 30% นั่นล่ะพี่น้องค่ะมันก็ลดบ่หลายดอก แต่ว่าเขาหั้น บ่ลดถึงต้นทุนกำไรก็สิลดได้กำไรมานิดหน่อยเนาะ สมมุติว่าอยู่นี่ ไปซื้อ ไก่จั่งซี้แพ็กหนึ่ง ราคา แพ็กหนึ่งก็สิตกไป 7-8 ยูโรนะบัดนี้ก็สิเขาสิเขียนว่า ลด 30% นะเห็นบ่ เราก็ซื้อบัดนี้เพราะว่ามันลด 30% เห็นแก่ของถูกจ้ะพี่น้องแต่ว่าลด 30% มันก็บ่ส่ำลดปานใดดอกจ้ะพี่น้องกะ คิดเบิ่งเอา มันก็ลดบ่หลายเขาเรียกว่าแรงจูงใจนะเอาราคาลดเอาของถูกมาล่อ ผู้ใดก็มักตั่วของถูกพี่น้องแต่ว่าการเอฟการซื้อของก็ต้องมีสติเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าคิดว่าเขามีเทคนิคนะพวกขายของออนไลน์เขามีเทคนิคการเว้านะ แล้วก็เขาก็สิมีพวกหน้าม้า ใต้คอมเมนต์แล้วก็พวกหน้าม้าอยู่หน้าเวที เว้าให้มันปลุกแรงจูงใจนะพี่น้องขา คือเราไป เบิ่ง รายการทอล์กโชว์หรืออิหยังก็ตามแต่ที่เขามาจำอวดน่ะรายการจั่งซั้นน่ะ เขาสิมีเทคนิคเว้าให้คนสนใจเว้าให้ปลุกเร้าอารมณ์แบบอุ้ยต้องซื้อฟ้าวซื้อ แล้วกำหนดเวลาด้วยนะพี่น้องค่ะกระชั้นชิดเด้อ จะขายได้บ่ได้ละ100 ชิ้น10 นาที100 ชิ้นจั่งซี้ แป๊บหนึ่งเบิดละอ้าวอุ้ยฉันต้องเร่งแล้วฉันต้องเร่งเดี๋ยวเอฟบ่ทันเขาเนี่ยเขาเปิดปุ๊บนี่ ต้องฟ้าวเอฟเดี๋ยวบ่ทันนั่นล่ะเขาเรียกว่าเทคนิคจูงใจเร้าใจ เฮ็ดให้เราฟังแล้วเราดูเข้าไปเคย หลายครั้งเลยแหละ แต่ว่าบ่เคยเอฟของจ้ะ เคยหลุดเข้าไป เฮาอยากรู้ว่าเขาไลฟ์จั่งใด เขาเว้าจั่งใด เทคนิคเขาจั่งใดนะ แต่แมวเหมียวเป็นคนเว้าบ่เก่ง แต่ว่าหั้นชอบเข้าไปเบิ่งนะ เวลาเขาไลฟ์สดขายของนี่ เขาสิแบบ โอ้ ม่วนแฮง เร้าใจแฮง พอคนหนึ่งเว้าขึ้น คนหนึ่งเสริม เสริม คนหนึ่งก็สิมาแบบ โอ้ เยอะมาก รีบเอฟเลย รีบซื้อเลย ผู้อยู่ข้างล่างคอมเมนต์ก็สิมีหน้าม้าเด้พี่น้อง เอฟจริง เอฟปลอมก็พิมพ์ไปเด้บัดนี้ คอมเมนต์ไล่ลื่นๆๆๆ 100 คอมเมนต์ก็ต้องมีล่ะ ที่เอฟจริง แต่ว่านะ อย่าลืมหน้าม้าเขาก็มี เขาก็ปลุกเร้าอารมณ์คนเบิ่งเนาะพี่น้อง โอ้ย ผู้ใดก็อยากฟ้าวเด้อพี่น้อง เขามีเวลาแค่ 10 นาทีฟ้าว ผู้นั้นก็กดเอฟเอา เอฟ 1 เอฟ 2 เอฟ 3 ไปพุ้นแหละบัดนี้ เอาไปเอามาของเขาก็ขายเกลี้ยงจ้ะพี่น้อง มันบ่ขายดีจั่งใด เพราะว่าเขาทำงานเป็นทีมงาน ไลฟ์ 1 ไลฟ์ 2 ไลฟ์ 3 เขาก็มีเทคนิค มีความเก่งต่อหน้า กาดหน้าไลฟ์เนาะพี่น้อง นั่นล่ะ บัดนี้มันก็เฮ็ดให้คนอยากเข้าไปเบิ่งไปชม ของถูก เบิ่งแต่โปรไฟล์เพิ่นดี FC เพิ่นเยอะ คนเข้าไลฟ์ทีละ 4,000 5,000 เป็นหมื่นเป็นแสนน่ะ เห็นบ่ มันก็เฮ็ดให้สร้างให้เขาแบบน่าเชื่อถือน่ะพี่น้อง แล้วก็ในสถานการณ์เวลาเฮาเข้าไปในไลฟ์สดนะ โอ้ สถานการณ์มันปลุกเร้าอารมณ์ดีแท้เด้อพี่น้อง เพราะว่าเฮาฮู้แล้วว่าเงินในบัญชีสามารถเอฟได้ นั่นแฮ่งคักจ้ะพี่น้อง กดรัวๆ เลย นี่แหละจ้ะพี่น้อง เตือนสติมากๆ สำหรับคนที่ขายของออนไลน์กับคนเอฟจ้ะพี่น้อง มีสติเด้อจ้ะพี่น้อง เงินในถุงเฮาอย่าให้เขาเอาไปได้ง่ายๆ ต้องมีสติ เอฟไปแล้วก็สิมาโอดครวญทีหลังว่ามันไม่คุ้ม นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง